วัดหลวงปลอดควันยาสูบว่าซั่น ได้แล้วข้าวเปียกปลาอันนี้ข้าวเปียกเส้น เปียกปลา กินข้าวแล้วแล้วก็ขึ้นลิฟต์อ๋อนี่ฮอดซันที่ซี่แล้วทุกคน โรงแรมแกรนด์แล้วก็วัดภูสะเลาเดี๋ยวครูออจะไปถ่ายคลิปอยู่บ่อนหั้นเขาว่า ขึ้นไปบ่อนหั้นน่ะงามงามเห็นวิวแม่น้ำแล้วก็เห็นวิวเมืองปากเซเนาะแขวงจำปาสัก ถ้าไปติดตามนำกันทุกคนไปเที่ยวนำกัน ฝากทุกคนเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ครูออเดเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เนาะ
กราบทักทายสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่สุขุสุคนเด้อมาพบพ้อกับ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคย คลิปนี้ครูออจะได้มาพากย์เสียงเพราะว่าครูออถ่ายแล้วเว้ามาฟังเสียงแล้วเสียงบ่ดังอะนะทุกคนเนาะตอนนี้ครูออมาอยู่ที่หอหลักเมืองปากเซเนาะมาทำบุญอยู่ที่วัดหลวง ให้ทุกคนได้ชมภาพบรรยากาศเมืองปากเซ ได้ยินแต่ชื่อสาวปากเซ สาวลาวใต้
มันเลอะท้ายหูทุกคน
ปากเซปากเซ
กะมื้อนี้
มื้อนี้
ทำบุญ
ได้มาเห็นตัวจริงเนาะ
ไป หินซิ่ง
เก็บภาพเก็บภาพบรรยากาศ
แต่ว่ายังบ่ใส่เรื่องเนาะเรื่องใหญ่
ในตัวเมืองแล้วก็
ก็จะพาทุกคนเข้าไปในห้อง
แหล่งท่องเที่ยวต่างๆให้ทุกคนได้ชมนำกันเนาะ
ทุกคน ผู้ต่างๆทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทุกคนเด้ก็จะเป็นพาคลิปต่อไปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
ใน คลิป ในช่องของ ครูอรดาเนาะทุกคน เบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกครูออได้เด้อ
คอมเมนต์เนาะ ก็จะต้องทุกคน
ฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะทุกคน
กดก็เป็นแบบ ลาวเหนือ
ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์
ลาวเหนือเที่ยวลาวใต้
สงสัยอันใดอยากรู้อันใดก็ถามครูออได้เนาะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเอ ครั้งแรกก็มา
ถ้าคำถามอันใดครูออตอบได้ครูออก็จะตอบให้
มาได้เนาะ เมืองปากเซ
คำถามใดที่ครูออบ่เห็นบ่ทันตอบก็ถือว่าครูออบ่เห็นคำถามเนาะบ่เห็นข้อความ
นคร เซ นครปากเซ แขวงจำปาสัก
บ่เห็นคอมเมนต์ เพราะว่าหลายๆคลิปเนาะ แจ้งเตือนช้า
งามทุกคนไปถ่ายรูปก่อน
แล้วบางคอมเมนต์ก็แจ้งเตือนไวหั้นนะครูออก็ตอบตามที่ครูออเห็นเนาะทุกคน
คุณคุณมันมัก
หอหลักเมืองปากเซ
อืม
เมืองปากเซแขวงจำปาสักนั่นเองทุกคน
อืมรักแม่แก่
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่สาวลาวเหนือได้มาเห็นภาคใต้สุดของประเทศลาว มีสถานที่สวยงาม ไปเบิ่งอยู่ไส
ความรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองเรืองเลื่อม
คือแบบ
ภาพบรรยากาศตอนเช้าทุกคน จะเป็นประมาณนี้
หน้าบุก
อากาศก็ดีดี เย็นสบาย พอมาเบิ่ง การสร้างอาคาร อยู่เมืองปากเซ การ สร้างบ้านเรือนอยู่ปากเซ เป็นตาน่าอยู่เนาะทุกคน ก็บ่คิดบ่ฝันเลยว่าจะได้มาเห็น เมืองปากเซหรือว่านคร ปากเซแขวงจำปาสัก แต่ได้มีโอกาสมาครูก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าครั้งแรกในชีวิตที่ได้มา เที่ยวช่วงปิดเทอม เนาะได้มาเที่ยวลาวใต้ ได้มาเห็นได้มาสัมผัสวิถีชีวิต ของพี่น้องชาวลาวใต้เนาะ คือ อาหารการกินการใช้ชีวิต ก็ คือคือคือกันเนาะทุกคนอาหาร ก็คือทางภาคเหนือเนาะอาจจะ บ่คือหมดทุกอย่างเนาะ ในการปรุงแต่งอาหาร หรือว่าการใช้ชีวิต ก็ แตกต่างน้อยเดียวเนาะ โดยเฉพาะอาหารการกิน ยกตัวอย่างเนาะอาหารที่ ครูออได้ไปกินอยู่เรือน ของ บ่าวโบ้เนาะ เมื่อกี้ก็พ่อแม่ของบ่าวโบ้มาหาครูออเนาะ มาถามครูออว่า ลูกจะได้ไปกินข้าวอยู่เรือน ยามใดตื้มว่าซั่นเนาะครูออก็ บ่แน่ใจ ครูออก็มา เที่ยวชมในวัดต่อเนาะทุกคน คือ ครูออเป็นคนที่แบบ มาเที่ยวมักเที่ยวมักชม วัดวาอารามบ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะอยู่ไสก็แล้วแต่ถ้าครูออได้ไปเที่ยวครูออจะ มักเที่ยวชม การ สร้างเนาะการสร้างวัดวาอารามการ สร้างบ้านสร้างเรือนของ
วัดหลวงปอด
แต่ละเขตแต่ละ บ้านแต่ละท้องถิ่นเนาะแต่ละเมืองแต่ละแขวงที่ครูได้ไปได้เห็น
เมืองปากเซ
ครูได้เห็นได้สัมผัส ว่า คนที่อยู่ เขตนี้เขาดำรงชีวิตอยู่แนวใด การทำมาหากินของเขาเจ้า
การเลี้ยงชีพเนาะ ทำมาค้าขาย บ่หรือว่าส่วนหลายเขาจะเป็น อ่า ชาวเกษตรหรือว่าชาวนาหรือว่า อ่า ค้าขาย การสร้างบ้านปลูกเรือนของแต่ละแขวงจะคือกันบ่เนาะ ครูอ้อก็ มักเบิ่งมักสังเกตมักเที่ยวเบิ่ง ภาพธรรมชาติแล้วก็การ อ่า สร้าง แผนผังหรือว่าสร้างบ้าน สร้างเรือน แล้วก็น้ำใจ เนาะของคน แต่ละเขตแต่ละแขวง แต่ละ อ่า บ่อนที่ครูอ้อไปเนาะครูอ้อก็สังเกตเห็น อ่า แต่ละบ่อน เบิ่งวิถีชีวิต การลม การเว้า ของแต่ละท้องถิ่น เนาะผู้คนแต่ละท้องถิ่นจะสำเนียงแตกต่างแต่สิ่งที่บ่แตกต่างก็คือความมีน้ำใจเนาะคนลาวคนมีน้ำใจ ฮักแพงกัน อยู่ไสถ้าเป็นคนลาว แนวใดเราก็คนลาวเนาะฮักแพงกันบ่ว่าจะลาวเหนือลาวใต้ลาวกลาง เราก็คนลาวคือกันเนาะ สิ่งที่ครูอ้อดีใจเนาะที่ได้มาเห็น เพราะว่าครูอ้อบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะว่าลาวใต้เป็นแนวใด การดำรงชีวิต การอยู่การกิน แล้วก็ ธรรมชาติลาวใต้เป็นแนวใด ซึ่งครูอ้อก็อยู่แต่จุดเดียวเนาะอยู่แต่บ่อนเดียวอยู่แต่ที่เดิม ที่เก่าที่เดิม ก็เลยบ่มี ความรู้บ่มีประสบการณ์บ่ได้ไปเห็นหลายบ่อนมื้อนี้ครูอ้อได้มาเห็นฮอดภาคใต้ของลาว ยังภาคกลางเนาะภาคกลางครูอ้อก็ยังบ่ได้ไปเทื่ออันนี้ครูอ้อได้มาเห็น ภาคใต้สุดเนาะแต่ก็บ่ได้ไปทั่วทุกบ่อน แต่ ก็ได้ไปหลายบ่อนอยู่เนาะอยู่แต่ละเมืองของแขวงจำปาสัก แขวงจำปาสักก็เป็นแขวงหนึ่งที่อยู่ภาคใต้สุดของประเทศลาวทุกคน เบิ่ง วัดวาอารามการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตของพ่อแม่ ประชาชน คนลาวอยู่ภาคใต้เนาะการกินอยู่ของ ชาวเมือง จำปาสักเป็นแนวใด เนาะทุกคนได้เห็นในภาพในคลิปวิดีโอของครูอ้อ เนาะ ชาว ปากเซชาวแขวงจำปาสัก เป็นตาน่าฮักทุกคนเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสมีน้ำใจบ่ว่า ผู้เล็กเด็กน้อย ผู้ใหญ่เนาะ แต่ยังมี
ลาวล้านช้าง
อายอายแน่ค่อนข้าง
มาจาก
เป็นคนขี้อายเนาะ บ่ว่าจะลาวเหนือลาวใต้เนาะ แต่ก็ยังมีเนาะบางคนขี้อายเนาะ
อ้ายเมื่อกี้พ่อกับแม่มาหาเด้
ครูออเองก็ เป็นคือกันเนาะ เมื่อแต่
ตอนนี้เขากลับแล้วเขาถามว่าจะ
สมัยแต่ก่อน ยังอาย
จะยามเฮือน
ขี้อายเนาะ
มีดามีบ่
บ่กล้าเว้า บ่กล้าแสดงออกหั้นนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ส่วนหลายก็แกะ อ่า กล้าแสดงออกแล้วเนาะทุกคน แบบจะบ่ขี้อายเนาะ จะกล้าแสดงออก กล้าปากกล้าเว้าเนาะ สิ่งที่มีคือกันก็คือน้ำใจเนาะ ครูออดีใจเนาะที่ว่ามาเห็นคนลาวฮักแพงกัน แล้วก็มีน้ำใจต่อกัน อย่างที่ครูออได้มาสัมผัสอยู่ลาวใต้เนาะ ซึ่งครูออเป็นสาวลาวเหนือเนาะ ได้มาเที่ยวลาวใต้ ถ้าพี่น้องสาวลาวใต้ได้เห็นคลิป Kru O เนาะ หรือว่าสาวลาวเหนือคนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอก Kru O เด้อ Kru O สาวลาวเหนือขอเชิญชวนพี่น้องสาวลาวใต้เที่ยวลาวเหนือ
เสียงสี่ได้เบอร์ที่แปด
ถ้ามีโอกาสเนาะมาเที่ยว ลาวเหนือเด้เนาะ แล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องสาวลาวทั้งในและก็ต่างประเทศเนาะ
วัดหลวง
แล้วก็
ไปทุกคนเดี๋ยวพ่อจะพาเบิ่ง
สาวไทย ทั้งในและก็ต่างประเทศเนาะแล้วก็
อยู่นอกเนาะ
ทุกคนที่อยากมาเที่ยวชมประเทศลาวเนาะ
เป็นแนวใด
บอกเลยว่าธรรมชาติ
ไปบ่ทันพี่โบกับคุณดา
อยู่ประเทศลาวสวยงามเนาะ ครูออได้มาสัมผัสเห็นตัวจริงคือ
นี่ทุกคน เมื่อกี้เขาออกมาทาง
งามอีหลีทุกคน ดังในคลิปแต่ละคลิปที่ครูออลงเลยเนาะ
คือแต่ฝนสิตก ลืมเนาะทุกคน นี่บอนบริจาคอาตู้บริจาค
ถ้าว่า คลิปใด ทุกคนยังบ่ได้ชมบ่ได้เบิ่งกลับไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้เนาะและ
ซื้ออาหารตามกำลัง
ฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะทุกคนฝากทุกคน
ไป อ่าศรัทธาตามกำลังศรัทธาทุกคนเบิ่งขึ้นมาทางนี้
เป็นกำลังใจ Kru O โดยการ
แม่นหยังน้อทางนี้
รับชมโฆษณาช่องของครูออให้จบเนาะเพื่อจะบ่ได้
โอ้น้ำทุกคน
เพื่อจะ
น้ำคลองหรือว่าน้ำเซ
สนับสนุนช่องของครูออเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นน้ำเซทุกคน
เป็นแนวใดสามารถตำหนิติชม Kru O ได้เนาะทุกคน
น้ำของอยู่พู้น
ครูออจะได้มี
โห
คำตำหนิติชม
บรรยากาศ
คำแนะนำเพื่อไป
ดีดี
ปรับปรุงแก้ไขให้
พุ่น
ในให้ตัวเอง
อ๋อ
เฮ็ดคลิปหรือว่า
ใส่เบ็ด
ในการถ่ายคลิปให้ดีขึ้น
ตึกเบ็ดคือสิ มีปลานี่ทุกคน
เนาะ ให้มีคุณภาพให้ทุกคนได้อยากเข้ามาชมไปพร้อมๆกันเนาะสิ่งสำคัญ
แคมวัดหลวงเนาะอันนี้วัดหลวง
ฝากทุกคน
โอ
คอมเมน้ต์
มืด
กดแชร์เนาะ
เพราะว่าฝนสิตกทุกคน
เป็นกำลังใจให้
แสงบ่มี
Kru orlada สาวลาวเหนือคนนี้แด่เด้
แต่ฝน สิตกนี่แหละ
อ ขอขอบคุณขอขอบใจ
พู้นแม่น้ำคลองทุกคน
หลายๆที่ทุกคน
แม่น้ำคลองไปทางพุ้น
ได้รับชมคลิป Kru O
หนึ่งชั้น
จนจบเนาะ
สองชั้น สามชั้น สี่ชั้น
ฝากทุกคลิป
วัด
ที่ครูออได้ลงเนาะฝากชม
โอ้
แล้วก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ครูสาวลาวคนนี้แด่เด้อ
มีเรือ เรือข้ามคลอง
สำหรับคลิปนี้ครูออจะต้องลาทุกคน
อากาศก็ดีแท้
ไว้ส่ำนี้ก่อนพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครูออต้องกล่าวคำว่า
ทุกคนเป็นแนวใดงามบ่ปากเซ เนาะ ในสายตาครูอ๋อนี่
สบายดีพบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
น่าอยู่ น่าอยู่ งาม ธรรมชาติก็งามดี
นครหลวงปากเซ
วัดวาอารามก็งาม
เมืองปากเซ
ฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
เมือง
เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
จำปาสัก แขวงจำปาสัก
คอมเมนต์
อยู่แขวงจำปาสักมีหลายเมือง
เบิ่งโฆษณาให้จบเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูออในการเฮ็ดคลิปเนาะทุกคน
เป็นอะไรทุกคนงามบ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวไสนั้นติด่ตามไปนำกันเนาะ
อย่าลืมอย่าลืมคอมเมนต์เด้
ไปทางนั้นอ๋อ
อ
Have a good trip
เบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดอย่าลืมคอมเมนต์บอกครูออได้เด้
มีรถโดยสารพร้อมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ออต้องกล่าวคำว่า
อ ขอบคุณพบกันคลิปหน้า
สบายดีพบกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย